ทางด้านชมรมกีฬาเรือพายจากโรงเรียนบ้านดอนเขว้าค่ะ ได้เข้าขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด รอบคัดเลือกตัวแทนภาค สาม ค่ะ ที่ห้องประชุมนางสาวบุญเหลือชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นางสาววราพรเลขวัฒนะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเขว้า ในฐานะประธานชมรมกีฬาเรือพาย โรงเรียนบ้านดอนเขว้า นำผู้นำชุมชน ผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเรือพายของโรงเรียนบ้านดอนเขว้าทั้งหมด สามสิบห้า คน เข้าพบขอพรนายสยาม ขอพรจากนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะมาขอพรท่านผู้ว่า ก่อนที่จะทำการเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อม ร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ที่จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากที่ทางชมรมกีฬาเรือพายโรงเรียนบ้านดอนเขว้า ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดตำบลชีวาน อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ได้เปิดตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเรือพาย กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด รอบคัดเลือกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตัวแทนภาค สาม ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวี อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ทั้งหมด หก รายการ ปรากฏว่าได้รับเหรียญเงินจากประเภทเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิง ระยะทาง สองร้อย เมตร ประเภทกีฬาเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิง ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ประเภทเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิง ระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ส่วนในประเภทเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนชาย ระยะทาง สองร้อย เมตร ประเภทเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนชายระยะทาง ห้าร้อย เมตร ได้อันดับที่ หก จากผลการแข่งขันดังกล่าว ส่งผลให้ชมรมชมรมกีฬาเรือพายโรงเรียนบ้านดอนเขว้า เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม รายการด้วยกันค่ะ ได้แก่น้องจะต้องเป็นตัวแทนกีฬาเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิงระยะทาง สองร้อย เมตร คว้าเหรียญเงิน ประเภทเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิง ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ได้เหรียญเงิน และกีฬาเรือพายมังกร สิบ ฝีพายเยาวชนหญิง ระยะทาง หนึ่งพัน เมตร ได้รับเหรียญเงินค่ะ ซึ่งการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกม จะทำการแข่งขันกันปลายเดือนมีนาคมนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับวันนี้ได้มีน้องๆจากโรงเรียนบ้านเขว้านะครับที่อำเภอพิมายได้ เดินทางมาพร้อมกับครูผู้ฝึกสอนนะครับผู้บริหารของโรงเรียนแล้วก็ผู้บริหารของท้องถิ่นท้องที่ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะนำในโอกาสที่จะนำน้องๆ ทีม เรือพายของโรงเรียนเนี่ยทั้งทีมชายและทีมหญิงเข้าเก็บตัวเพื่อที่จะเตรียมเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับที่จะจัดขึ้นโดยสนามแข่งขันเรือเนี่ยจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในช่วงเดือนประมาณมีนาคม นะครับน้องๆก็จะใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยในการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างไรก็ตามเนี่ย ทีมของโรงเรียนบ้านเขว้าเนี่ยก็เป็นทีมที่มีผลงานที่ดีนะครับได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขัน เรือยาวเนี่ยในประเภททีมของทั้งทีมชายและทีมหญิงในการแข่งขันกีฬาเยาวชนมาแล้วฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความหวังของจังหวัดนครราชสีมาและก็เป็นความหวังของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการที่จะได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันนะครับแต่ทางนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเหรียญรางวัลก็คือการที่น้องๆได้มีโอกาสได้เข้าเก็บตัวได้ฝึกฝนทักษะในการแข่งกีฬาประเภทเรือพายตามความสนใจนะครับภายใต้การดูแลของครูผู้ฝึกสอนผู้บริหารโรงเรียนและผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่ทั้งหลายนะครับนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะพัฒนาน้องๆเหล่านี้ให้เป็นเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของจังหวัดนครราชสีมาและก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไปในอนาคตก็ต้องถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชมทั้งผู้บริหารโรงเรียนผู้ทีมผู้ฝึกสอนตลอดจนน้องๆนักกีฬาทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับก็เชื่อมั่นว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะมีระเบียบวินัยมีความตั้งใจในการฝึกซ้อมนะครับที่จะเตรียมให้ตัวเองให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านสยามสิริมงคลค่ะดิฉันนางสาววราพรเลขาวัฒนะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเขว้าแล้วก็ในนามประธานชมรมนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารของชมรมเราค่ะผู้นำชุมชนก็ ที่ได้พาลูกๆนักเรียนมาครั้งนี้ ดีใจกันมากค่ะที่ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้พวกเราได้เข้าพบมาเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจกลับไปนี้ลูกๆจะได้มีแรงบันดาลใจในการที่จะมุ่งมั่นนะคะว่าเขาคือบุคคลสำคัญของจังหวัดนครราชสีมาและเป็นบุคคลสำคัญที่เป็นตัวแทนของจังหวัดได้เป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปทำการแข่งขันที่จังหวัดนครนครสวรรค์ในช่วงปลายเดือนมีนาคม ต่อไปนะคะก็ขอกราบ
ทั้งนี้นะคะทางชมรมกีฬาเรือพายโรงเรียนบ้านดอนเขว้าได้เริ่มเก็บตัวนักกีฬาเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมค่ะ โดยน้องๆจะเก็บตัวฝึกซ้อมกันที่โรงเรียนบ้านดอนเขว้าตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ